วงของ Indie Society ค่ะ ข่าวท้องถิ่นของสงขลาวันนี้มีข่าวอะไรนำเสนอก็อยากให้ทุกคนมาติดตามฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
อินดี้ โซไซตี้ ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ คนฟังคะในเช้าวันนี้นะคะทักทายคนฟังอินดี้ที่ฟังออนไลน์อยู่ในเวลานี้ด้วยตอนนี้สุภาวดีกำลังไลฟ์อยู่ในเพจ อินดี้ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดห้า หาดใหญ่ค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในเช้าวันนี้ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจนะคะ เมื่อกองกำลังทหารพลานจังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนหญิงคัดเลือกเข้าเป็นอาสาสมัครทหารพลานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยสามารถไปสมัครด้วยตัวเองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยสถานที่รับสมัครอยู่ที่กองกำลังทหารพลานจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ายอิงคยุทธบริหารตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ อันนี้เอาใจสำหรับสาวๆน้องๆที่อยากจะเป็นนะคะทหารพลานหญิงนะคะ เอาใจช่วยขอให้ไปสมัครนะคะได้สำเร็จค่ะ เรามาต่อกันที่ข่าวที่สองนะคะ ในเช้าวันนี้ก็ยังคงนำเสนอข่าวที่น่าสนใจจากท้องถิ่นสงขลาค่ะ วันมหิดลปีนี้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้ที่ยิ่งใหญ่คลังเลือดโรงพยาบาลมอ ขอเชิญชวนชาวสงขลานครินทร์นักศึกษาศิษย์เก่าบุคลากรรวมทั้งผู้มีสุขภาพดีทุกๆคนร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบิดาแห่งการแพทย์ไทยวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ คือวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ อาคารร่มศรีตรังผู้ที่เข้าร่วมบริจาคโลหิตในวันพรุ่งนี้จะได้รับนะคะร่มสีตรังฟรีนะคะ ณ อาคารร่มสีตรังแล้วก็รับฟรีเสื้อที่ระลึกสุดพิเศษจากสมาคมนิสิตเก่าจุฬาสงขลาค่ะ เราจะปิดท้าย Indie Society ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้ฝนจะตกบ่อย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเวลาฝนตกบ่อยเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นนี่เลยค่ะเตือนภัยหลีกเลี่ยงการจอดรถใต้เสาไฟฟ้าที่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ควรจะจอดรถใต้เสาไฟฟ้าเด็ดขาด เพราะอาจจะมีระเบิดหรือชำรุดทำให้สะเก็ดไฟตกลงมาโดนรถเสียหาย เพราะฉะนั้นคุณ ควรหลีกเลี่ยงการจอดรถใต้เสาไฟฟ้าทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮมสองชั้นสามห้องนอนสามห้องน้ำถนนกว้างยี่สิบเมตรเหลือสามหลังสุดท้ายมีข้อเสนอราคาพิเศษค่ะติดต่อได้วันนี้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
สนับสนุนช่วง อินดี้ โซไซตี้ โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาโปรโมชั่นสามหลังสุดท้ายราคาพิเศษสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
สนับสนุนรายการ Indy เอฟ เอ็ม ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่